สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับพาโตออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ พาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถกับเรา ก่อนอื่นพาขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำชื่อเล่นนิดนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรนะคะ
ชื่อเล่นชื่อจุ๊บจิ๊กค่ะ
จุ๊กจิ๊ก
ค่ะ
พาสอบถามนิดนึง คุณจุ๊กจิ๊กรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
ได้ เราเห็นในไลฟ์สด TikTok ค่ะ
โอ้โหไลฟ์สดใน TikTok มาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ใช่ ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกถูกใจไหมคะมาที่นี่
ถูกใจมากค่ะ ตั้งแต่เข้ามาในเอ่อเต็นท์เลยก็คือพี่ๆบริการดีมาก แล้วก็พี่สายขายพี่พาแนะนำดีมากๆเลย ตอบทุกข้อสงสัยที่สงสัยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมีตรงไหนที่ทางโชว์รูมของเราทางเต็นท์ของเราต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ บอกได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ต้อนรับหรือว่าการบริการของเซลล์ มีตรงไหนต้องปรับปรุงไหมคะ
สำหรับการบริการคิดว่าเป็นเป็นแบบนี้ดีที่สุดแล้วขอให้เอ่อรักษามาตรฐานนี้ไว้ค่ะ นี่แหละค่ะ
ถ้ามีญาติพี่น้องหรือว่ามีเพื่อนนะคะ หรือว่าคุณครูด้วยกัน จะแนะนำมาซื้อที่โตออโต้คาร์ของเราไหมคะ
แนะนำแน่นอนเลยค่ะ
สัญญาแล้วนะคะ
สัญญาแล้วค่ะ
สุดท้ายค่ะ พามีแบบประเมินว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณจิ๊กจิ๊กหรือไม่นะคะ พาจะนับหนึ่งถึงสามถ้าผ่านในสายตาของคุณจิ๊กจิ๊กก็ให้ยกนิ้วแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้ายังไม่ผ่านยืนสวยๆข้างๆพาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของลูกค้าหรือไม่ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ
กราบขอบพระคุณมากๆค่ะพาขออนุญาตเป็นตัวแทนโตออโต้คาร์อวยพรให้ลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราวันนี้
ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาด การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เฮงเฮงปังปังตลอดปีและตลอดไปขอบคุณค่ะ
สา ธุขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เรียบร้อย